ทรงผมไปงานหรือไปคุยธุรกิจคุยงานที่ครูหมิงใช้ประจำก็คือทรงนี้เลยทำไม่ยากค่ะคุณคะจะปล่อยไปมันก็ไม่ใช่กระเลอะกระลังแกหลายคนบอกว่าทำไมไม่ปล่อยผมคะครูแกเอ้ยอายุว่า40บวกไปแล้วปล่อยผมบางครั้งมันก็ไม่ผ่านนะแกบางทีเราไปคุยงานสะบัดไปสะบัดมาหรือว่าไปคุยงานบางทีเขาคุยที่ร้านอาหารพอกินอาหารไอ้ชายผมเราไปโดนน้ำพริกน้ำปลามันก็จะเหม็นหัวไอ้ตัวครูเองเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าทำเรียบๆร้อยๆไปมันจะดีกว่าแล้วมันดูน่าเชื่อถือเมื่อกี้ครูใส่เคราตินก่อนนะเพื่อให้ผมมันนุ่มๆลื่นๆหน่อยผมมันหยาบๆลูกเอ้ยแล้วทีนี้เราก็จะใช้ตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าตัวปิดไอ้ขอบผมที่มันขาวๆแบบฝุ่นแล้วก็ทำให้ไอ้ตรงหัวล้านๆน่ะมันดีขึ้นเพราะว่า <coughs> เฮ้ยโอ้ยไม่ค่อยไหวถ้าเกิดการเกล้าผมเนี่ยสังเกตไหมว่าสูงวัยหัวเราจะเถิกหัวเราจะล้านเราก็ช่วยเอาแล้วอันนี้ครูเอามัสคาร่าที่ปัดขนตานี่แหละเอามาทำให้ลูกผมอะมันดูเข้มขึ้นแล้วก็ดูเยอะขึ้นเสร็จเรียบร้อยฉันก็จะใช้ตัวนี้เลยของน้องฉัดแบบฝุ่นเขียนเป็นเส้นๆริ้วๆเหมือนกรอบหน้าเราสวยแกแหมก็ต้องยอมรับแหละอายุเยอะแล้วมันก็ต้องระเบียบพัฒศิลป์กันหน่อยมันต้องมีอะไรที่เยอะแยะมากมายเพราะว่าเรามันบกพร่องเยอะไงเสร็จเรียบร้อยเราก็จะใช้สเปรย์ฝุ่นนะในการหวีให้มันเรียบให้มันเงาให้มันสวยเหมือนไปทำที่ร้านจะพูดว่าโอ๊ยมันยุ่งยากวุ่นวายมันเรื่องของเธอแต่ฉันชอบเพราะว่าฉันชอบความเนี้ยบเพราะการที่เราอะทำแต่งตัวดีเนี่ยเหมือนการให้เกียรติเจ้าภาพอันนี้ครูไปคุยกับเจ้าของโรงงานแกเขาเป็นนักธุรกิจพันล้านร้อยล้านจะให้ฉันกระเลอะกระลังไปมันก็ไม่ใช่โกโลโกโซมันก็ไม่ไหวพอเราก้าวไปข้างหลังเสร็จร้อยก็ให้เราถักเปียแบบนี้เพราะว่าเราจะปล่อยเป็นหางม้าฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งกำลังคุยอยู่สะบัดผมฟ้าไปฟาดหน้าผู้บริหารเขาเข้าการเจรจาธุรกิจอาจจะไม่ตกลงเราเก็บเปียเข้าไปแบบนี้ปุ๊บปะปุ๊บปะไม่ยากเห็นไหมเหมือนช่างเกล้าที่ร้านแต่เราต้องทำให้มันเรียบๆเอาใช้สเปรย์ฝุ่นอัดเข้าไปปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บเอากิ๊บดำเหน็บสักนิดหนึ่งนี่แค่นี้มันก็จะได้ไม่ได้เป็นทางการจนเกินไปสวยหรูดูดีดูแพงใครชอบก็ทำตามไม่ชอบก็ไม่ต้องทำ